ห้า เคล็ดลับกินยังไงให้นอนหลับได้ดีขึ้น ข้อแรกเลยก็คืออาหารมื้อสุดท้ายเนี่ยต้องห่างจากเวลานอนนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ถ้าเรากินอิ่มนะ ก่อนที่เราจะนอนไม่นานเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เรานอนหลับยากขึ้นนะคะ ข้อสองก็คือควรหลีกเลี่ยงอาหารหวานของหวานผลไม้นะคะ ก่อนที่เราจะนอนนะคะ เพราะว่านอกจากทำให้เรานอนหลับไม่ดีแล้วเนี่ย ไปทำให้โกรทฮอร์โมนนะคะ หลั่งออกมาน้อยลงนะ ก็จะทำให้เราแก่ขึ้นนั่นเอง สามนะคะ ให้กินพวกธัญพืชนะคะ เป็นอาหารมื้อเย็น เพราะว่ามีแมกนีเซียมสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าถั่วหิมพานต์ใช่ไหมอ่าแอลมอนด์พิชาชิโอนะคะ เมล็ดฟักทองอะไรพวกนี้ธัญพืชเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยได้รับแมกนีเซียมค่ะ ทำให้ร่างกายผ่อนคลายแล้วก็หลับได้ดีขึ้นค่ะสี่คือกินอาหารที่มีโปรตีนนะคะ ก่อนที่จะนอนนะ โปรตีนที่มีส่วนของไกลซีนเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้เราหลับลึกแล้วก็หลับได้ดี แต่ว่าไม่ต้องเยอะมากจนเกินไปนะคะ ส่วนห้าก็คือการดื่มน้ำนะ ก็แนะนำให้ดื่มตั้งแต่มื้ออาหารเย็นไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะดื่มน้ำให้เยอะ แล้วก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะ คนไหนที่ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะคะ หมออยากแนะนำให้ก่อนนอนเนี่ยให้ลดปริมาณน้ำลงหรือว่าไปกินก่อนหน้านั้นเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเราต้องตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็จะหลับก็อาจจะยากใช่ไหม นี่ก็เป็นอย่างน้อย ห้า เคล็ดลับนะคะ ที่กินยังไงทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ